สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่อ๋อยก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกับข้าวเหมือนเดิมนะคะ เมนูง่ายๆวันนี้ ก็จะเป็น ยำถั่วพูนะคะ วัตถุดิบที่แม่อ๋อยใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีพระเอกเลยค่ะ ถั่วพู1จาน ถั่วลิสงทอดนะคะ กุ้งสดค่ะ พริกสด หั่นไว้แล้วนะคะ หมูสับนะคะ น้ำปลา น้ำมะนาว พริกเผาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็หอม หั่นไว้แล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตามด้วย พริกทอดค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้แม่อ๋อยก็จะขออนุญาตมาหั่นถั่วพูก่อนนะคะ เพราะว่าถั่วพูเรายังไม่ได้หั่นไว้เนาะ เราก็จะหั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ถั่วพูนี้เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถั่วพูนี้จะอ่อนมากๆเลยนะคะ นี้แม่อ๋อยไปเดินตลาดมานะคะ ซื้อมาค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่อ๋อยก็จะหั่นไปจนหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันนะคะเพื่อนๆ กุ้งจะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องลวกนานมากนะคะ แค่ให้กุ้งสะดุ้งก็พอนะคะ สีเริ่มแดงแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วแม่อ๋อยก็จะไปพักไว้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยหมูบดของเรานะคะ หมูก็จะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะ จะสุกช้ากว่ากุ้งหน่อยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะหมูของเรา แม่อ๋อยก็จะไปพักไว้เหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการยำนะคะ แม่อ๋อยจะทำน้ำยำก่อนนะคะเพื่อนๆ แม่อ๋อยจะใส่มะนาวลงไปก่อนนะคะ น้ำมะนาวประมาณ2ลูกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาประมาณ1ช้อนค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย หอมนะคะ หมูบดนะคะที่ลวกไว้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยถั่วพูของเรานะคะ คนให้ทั่วเลยนะคะเพื่อนๆ ถั่วลิสงทอดนะคะ ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่ได้เยอะเลยนะคะ ถั่วลิสงทอด ก็จะหอมๆหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ยำถั่วพูของแม่อ๋อย เดี๋ยวแม่อ๋อยไปจัดใส่จานแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ยำถั่วพูกุ้งสดของแม่อ๋อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาออกมาแบบนี้เลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่อ๋อยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ